คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้ชวนคุณผู้ชมทำเมนูง่ายแสนง่ายอีกหนึ่งเมนูค่ะนานาทำเมนูทาร์ตหอมใหญ่มันกุ้งกัน วันนี้ทาร์ตของเราไม่ต้องกรุแป้งอะไรให้วุ่นวายเลยคุณขาเราซื้อแป้งทาร์ตสำเร็จรูปมาแบบนี้แล้วเราก็ทำไส้หอมใหญ่มันกุ้งแบบ upside down ที่ตอนนี้ใครๆก็ทำกันแต่รับรองสูตรของเราวันนี้หอมอร่อยแน่นอนขั้นตอนแรกเนี่ยนะด้วยความที่มันเป็น upside down คือมันกลับด้านใช่ไหมเราอะก็ต้องทาน้ำมันลงไปก่อนเพื่อป้องกันการติดภาชนะของเราวันนี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตค่ะ อ่ะเอาแปรงทาให้ทั่วถาดเลย ง่ายๆแบบนี้เลยจากนั้นทาร์ตหอมใหญ่ของเรานะนะหั่นหอมใหญ่เป็นแว่นแบบนี้เลยค่ะใส่ลงไปหนาบางตามชอบ วางหอมใหญ่ลงไปแบบนี้จากนั้นเนี่ยนะคะมันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญค่ะเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ เนี่ยคุณวางลงไปแบบเนี้ย เขาปรุงรสมาอร่อยอยู่แล้วแล้วอยากจะบอกเลยว่ากินคู่กับพวกคาร์บอย่างขนมปังอย่างแป้งทาร์ตนี่เข้ากันได้ดีสุดๆนอกเหนือจากเอามาคลุกข้าวแล้วลองเอามาทำเมนูแบบนี้ดูนะคะที่คุณเห็นเป็นถ้วยหั่นเต๋าแบบนี้มาจากห่อนี้ค่ะกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์หอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังคุณขาซื้อกุนเชียงห่อนี้ไปคุ้มมากๆเพราะว่าไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสที่สำคัญเนี่ยนะเนื้อเยอะมันน้อยหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังมากๆซื้อไปเสร็จแล้วก่อนเอามาทำกับข้าวเนี่ยนะคะแนะนำถ้าอยากให้เขานุ่มชุ่มฉ่ำเนี่ยคุณเอาลงไปต้มแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเอามาปรุงอาหารนะจะเข้าหม้อทอดก็ได้จะทอดก็ได้หรือจะกินเปล่าๆเลยก็อร่อยอร่อยซื้อติดบ้านไว้นะเนี่ยห่อนี้นะนะเอามาหั่นเป็นแบบนี้นะคะตักกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ วางทับลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ก่อนใส่แป้งพายของเราโรยพาร์มิซานชีสลงไปบนนี้ค่ะ เพิ่มความหอมนานาโรยน้ำตาลค่ะแน่นอนใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาติคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตักโรยเลยค่ะฟรึบแบบนี้ เขาจะให้ความหวาน แล้วก็ให้เนื้อเงาเงาออกมา ทำให้ทาร์ตของเราฉ่ำค่ะ วางแป้งทาร์ตแช่แข็งลงไปแบบนี้เลยค่ะคุณ พยายามเอามือกด ขอบ ข้างในหน่อยนะคะ เขาจะได้แนบสนิทกันลงไป อู้ตายแล้วแผ่นหนึ่งก็อิ่มแล้วนะเนี่ย เอานิ้วล็อกไส้ของเราเอาไว้แบบนี้ จากนั้นเพื่อให้เขาสีสวยเนี่ยนะ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำก่อนนำเข้าเตาอบคือทาไข่ค่ะ นี่นะคะไข่ไก่ตีพอแตก พยายามอย่าทาให้มันเลอะออกไปถึงนอกถาดนะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วว่าค่ะมันจะไหม้ นำเข้าเตาอบค่ะถ้าใครที่บ้านไม่มีเตาอบจะเปลี่ยนเป็น air fryer ก็เลือกแป้งพายชิ้นเล็กลงหน่อยนะก็จะสามารถนำเข้า air fryer ได้เช่นกันจ้าปะ อบสุกเรียบร้อยแล้วตกแต่งด้วยพาสลีย์ช่อโตๆช่อหนึ่งแบบนี้เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วว่ากับเมนูที่ง่ายแสนง่ายอย่างทาร์ตหอมใหญ่มันกุ้งของนานาวันนี้รสชาติอยากให้คุณลองจริงๆเพราะว่ากัดเข้าไปเนี่ยนะหอมใหญ่สุกจนนุ่มแล้วก็ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มที่สำคัญมีกลิ่นหอมๆของมันกุ้งเสวยแล้วก็มีรสชาติเค็มๆหวานๆอร่อยเด็ดเลยละ ช่วงหน้าอาจารย์เมย์มีหนึ่งเมนูสดชื่นสดชื่นมาฝากเป็นพุดดิ้งมะม่วงค่ะสูตรนี้อร่อยเด็ดมากๆเลยติดตามชมสักครู่เดียวนะจ๊ะ
เมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามี้ในวันนี้นะครับ Mango Pudding ครับนะครับ หรือว่าพุดดิ้งมะม่วง อื้อหือ โหดีมาก
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนู mango pudding ครับเมนูที่ทำง่ายมากๆมาฝากกันค่ะรอติดตามชมกันนะแต่ตอนนี้นานามีสองเมนูที่น่ารับประทานมากๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูขนมไข่เต่ามันม่วงมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย และมันม่วงนึ่งบดละเอียด นวดผสมให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำปูนใส นวดผสมให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนกลมก้อนละสิบกรัม เตรียมไว้ เทน้ำมันปาล์มตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่แป้งที่ปั้นไว้ลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ค่ะ จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูขนมไข่เต่ามันม่วง อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูอาหารทานง่ายที่หลายๆคนชื่นชอบ อย่างหมูปิ้งที่เพิ่มความพิเศษด้วยการหมักหมูแดง ได้สีแดงสวยงาม ชวนให้หมูปิ้งของคุณมีความอร่อย แปลกใหม่ และเพิ่มมูลค่าได้ มาฝากกันค่ะ กับหมูแดงปิ้งนมสด วิธีทำ ใส่ผงทำหมูแดงตราโลโบลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นจืด น้ำมันพืช และน้ำตาลมะพร้าว คนผสมให้เข้ากัน เติมเนื้อหมูสันคอและมันหมูหั่นชิ้น นวดผสมจนเข้ากันดี หมักพักไว้ในตู้เย็นนานประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนำมาเสียบด้วยไม้ปลายแหลม เตรียมไว้ ย่างหมูแดงบนเตาจนสุกทั่วดี จัดใส่ภาชนะ รับประทานกับข้าวเหนียวนึ่งสุก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู หมูแดงปิ้งนมสด แค่มีโลโบ ผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ